อ่า สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้แก้มก็มาบ้านพี่แตนนะคะ ลูกค้าวันนี้ซื้องาดำมากินเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางชวนชมไกรมนตรี บ้านอยู่ซอยหัวนาซอยห้าค่ะ พอได้ทานน้ำมันงานะคะ น้ำมันงาดำ รู้สึกดีขึ้นค่ะ มือไม้ที่กำไม่ได้ก็กำได้ หัวเข่าที่ปวดเสียวก็หายค่ะ
ค่ะ แล้วก่อนกินเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนจะมาเจองาดำ
ก่อนกินนะคะ มือมือนี่จะกำได้ประมาณแค่นี้ค่ะ
อือฮึ
แต่พอทานน้ำมันงาดำเข้าไปกำเหมือนเดิมค่ะ กำได้เต็มที่
กำได้เต็มที่
ค่ะ กำได้เต็มที่ แล้วหัวเข่านะคะ เคยเสียว เคยเสียว สลัดอย่างนี้ไม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เตะได้แล้วนะคะ
ตอนนี้เตะลมได้สบายเลยค่ะ
อืม กินไปประมาณกี่แผงนะคะ
ประมาณสองกล่องค่ะ
สองกล่องนะคะ แล้วอาการดีขึ้น
ค่ะ อาการดีขึ้น แล้วปากที่เคยสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าหายไป
อืม
ค่ะ
ปากสั่นหมอบอกว่าเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ
บอกเกิดจากเออเส้นประสาทอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เอ่อ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าพอ พออายุย่างเข้าหกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ รู้สึกปากมันจะสั่น
อืม
ค่ะ
ตอนนี้คือหายไปเลย
หาย หายค่ะ หายไปเลย รู้สึกว่าไม่สั่นนะคะ
อืม อืม อ่ะพี่แต่นั่งลงก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เข่าก็ดีขึ้นนะคะ
หัวเข่าดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเห็นชัดเลยค่ะ รู้ รู้สึกดี รู้สึกได้เลยค่ะว่ามันดี
เพราะว่าตอนแรกที่แก้มมารู้สึกเดินไม่คล่องแบบนี้
อ่า
<laughs> ตอนนี้เดินคล่องขึ้น
แต่ตอนนี้นะคะ เดินขึ้นสะพานลอยไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกเจ็บขา ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ เดินได้สบาย
อืม อืม โอเค แล้วว่าเพิ่งไปหาหมอกลับมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำตาลเหลือร้อยยี่สิบค่ะ
เพราะว่าทาน
จาก จาก
ชาด้วย
จากที่ร้อยสี่สิบห้า
อืม
ร้อยสี่สิบห้า ลดลงมาเหลือร้อยยี่สิบค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเพราะว่าชากินชาด้วย แล้วก็งาด้วย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนนะคะ ก็เห็นพี่แตนกินดีก็ดีใจด้วยนะคะ วันนี้แก้มก็มาเยี่ยม
ค่ะ ขอบคุณ
<laughs>
ขอบคุณมากนะคะ ที่แนะนำให้ทานน้ำมันงา
ค่ะค่ะ
ดำ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ